อะไรเงี้ยค่ะ
โอเค
ก็เจอตอนตั้งแต่เขาอายุ4 เดือนเนี่ยแหละค่ะเป็นแล้วก็ ก็เลยมีผลทำให้เขาก็ถ้าเขาก็คือเรียกว่าเป็นกลุ่มเด็กสมองพิการแหละค่ะ
ครับครับ
แล้วมันก็เลยทำให้ไม่ฟังก์ชันกล้ามเนื้อก็เลยอ่อนแรง
อืม
แล้วก็คือ basically ก็ต้องมีคนดูแล24 ชั่วโมง7วันนะคะตอนนี้แล้วก็นกคิดว่ามันก็
เออ
ตอนแรกที่มันเกิดเนี่ยก็ทำใจยากเหมือนกันแหละนกคิดว่าทุกคนก็ทำใจยากอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ค่อยๆผ่านมันโชคดีตรงที่ว่านกมีครอบครัวที่
อืม
support มาก
ครับ
ครอบครัวเข้าใจช่วยอย่างเงี้ยแล้วก็ โชคดีที่ทำงานก็เข้าใจสถานการณ์ของเราอะไรเงี้ยค่ะจริงๆตอนนั้นเนี่ยนกยังไม่ได้มาทำกับ Forest นะนกอยู่ BCG
เออ สี่ อ่า นั่นน่ะสิ
แล้วก็โอ้จำได้เลยไปลาออกเลยแล้วคือแบบรู้ตอนนั้นแหละคิ
หมายถึงว่าพอเจอว่าลูกมีปัญหาปุ๊บลาออก
ดได้อย่างเดียวว่าฉันต้องไปดูลูกอะไรเงี้ยคือแบบไม่มีสติอะค่ะคิดแบบแวบเดียวเลยต้องไปดูลูกอะไรเงี้ย
ครับครับครับ เออเออเออ ใช่ ใช่ใช่
ก็ไปลาออกก็ได้เจ้านายตอนนั้น